บัดนี้วันที่23มิถุนายน2 5 6 8เป็นวันที่54ข้าพเจ้าสุพัฒนาสุรินตากรก็โต421ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริลมนต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรม,มบูชาสังฆบูชาและอาจารยาบูชาแต่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอถิดของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อเนี่ยขระพัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิน อรหังสมาสัมพุทโธระคะวาพุทธังภะคะวันตังอ่ะพี่บาเทมีสวาขาโตระคะวตาธรรมโมธรรมมังนัมสามิสุปฏิปันโนระคะวะโตสาวะกสังโคสังขังนะมามิอรหังสมาสัมพุทโธสุจิรังปริณิพุทโตคุเนหิธารมาโนธานีปารามีหิจติสติยาวชีวังอรหังพุทธังธรรมมังสังขังสารนางขะโตปูเชมิ ราตานาแตยังทรม,มังจารามีโสธีนาสมันตาจัก,กาวาเรสุอัตาคฉันตุเทวตาสัทธรรมมังมุนีราชาสะสุนันตุสักขามโมคทางสเคกาเมจรูเปขีร่รศิคารัตาเตจันทลิเขพิมาเนทีเประเตจักาเมตรุวันาคาหานเคหาวัถุมิเคเตพุมมาจะยันตุเทวาชลาทราวิสเมยักขะคันทปานาคาติทันตาสันติเกยังมุนีวาระวจาจนางสาทวโวเมสุนันตุ ธรรมสวนาการโลอัยยามพระธันตาธรรมะสวนาการโลอัยามพระธันตาธรรมะสวนาการโลอัยามพระทันตานโมตัสสะพระครวโตัวราหะตัวสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระครวโตัวราหะตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระครวตตัวราหะตสัมมาสัมพุทธัสสะพูดทางสารนังฆาชามีทำมางสารนังฆาชามีสังฆังสารนังฆาชามิทุติยมปีพูดทางสารนังฆาชามิทุติยมปีทำมางสารนังฆาชามีทุตียมปีสังฆังสารนังฆาชามิ ตติยมปีพูดทางสารนังฆ่าฉามีตติยมปีทำมางสารนังฆ่าฉายมีตติยมปีสังคังสารนังฆ่าฉามินาทีเมสารนังอัญยังพุทโธเมสารนังวะรังเอเตนะสัจจว่าเชนะสติเมโหตุสัพพาทานาทีเมสารนังอัญยางทมโมเมสารนังวะรังเอเตนะสัจจว่าเชนะสติเมโหตุสัพพาทานาทีเมสารนังอัญยางสังโคเมสารนังวะรังเอเตนะสัจจว่าเชนะสติเมโหตุสัพพะทา พุทธังนัเมรัตนาภูตัสลรีระจิตตังทำมังนัเมรตนัภนูตาวิสุทธิสาลังสังคังนัเมรตนัภนูตาวิสุทธิสังคังนัเมรตนัภนูตสุสีลทิธิเอตังนันเมติรัตนางรัตนตาตยวหังสัมมาสโมสริตตวัตถุวิเศษสพูตังอัญโยยานยุตตาคุณายคะ ว่าสัป,ปะวาตังอสุมิตยามีปีตเถวว่าถาติทิันเทเอกลางวินาตะทิตเตสสมาสามพาเวนะโลกเกกะทาจีจาจีเรนจาปาตุภูตังคัมพีรายานวิสยังอติทุทธาสัตถังวินยูหีปันทิตาชาเนหีวิชนะรูปังโลกามหีเกหีจีกะถานจุปราพนียังเกสันจีสุถูวิทิตังคุณนากายาตายาเวณนาเมหีเยวะชนาตายาสุไวสุวิสุตามปิ สมุปัสสาตังมนาสิสุทธาปสาทา,านังปุญญาธิกาหน้ามาสมุตตามาปูณ่าปูมังทุกขาปัมมุตจะนาโมขขาสารานังคตานังปูชาระเหสุปรามังอภิปูชเนยยังนิพานาสัชิกิริยายุปานิสายนะถังสัมากิเลสามาราโสธนาสิทธิยาจะสาธุหีอัตะกุสะเลหูปาสีเสวณียัง ปาเนหีจาปีสารานังข้ามณีย,มยเมวะตสมาหิาตังตีราตานังสารานังข้าตามหาระรตินทิวังคณะเนสูนมะสมานาปูเชมาจาปิสัสตังสุปะสันนาจิตตาตัฏฐานุปาริจริยาสธารา,าจจะปุญเยนาตัฏฐะสุกะเตนะสุขีพระเวโมเตเชนาตัสาจะสัทปาปิโหติสุวัติสุวัติโหตุ โยเจทะธรรมะวินยัยยมหิปะมานภูโตโลกุตราพิสมโยนิย,โ,นยโตสุพอชังตัโสปนิสญาจจยายะอยัมปิโหตุวัตถุตเยปริจิตโตสุปสาธกาโร <c oughs> โยจักขุมะโยจักขุมาโมหามาลาปะกโถสามังว่าพุทโธสุขโตวิมุตโตมาราสาปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเคมังชนะตังวิเนยัง พูดทางว่ารันตังศีราสารมามีโลกาสานาธานจะวินายากันจะ ตันเตชัสาเตชายาสิทธิธธโหตุสัพพันตารายาจาวินาสเมนตุทมโมทชโชโยวิยตาัสสาสัตถุชาเสสิโลกาัสาวิสุทธิมักังนินยานิโกทำมาาราสธารีสาตาวะโหสันติกโรสุจินโนทำม,มังวรันตังศิราสา,านามิโมหะป,ปะทาลังอุปาสันตาทาหังตันเตชันสาเตชายาสิทธิโหตุสัพพันตารายาจาวินาสเมนตุ สัทธรัมรมะเสนาสุขตานนโคโยโลกาสะปาปูปากิเดสเชตาสันโตสยังสันต,ตินิยโยชโกจะสวาขาตธรรมมังวิธิตังกโรติสังคังวรานตังศีลสา,านามามิพุทธ,ธานุพุธทธังสามาสศีลทิทธิิงตันเตชะสาเตชะยะสิทธิโหตุสัพพันตรายาจาวินาสเมนตุนาโมอรหะโตส,สัมาสัมพุทธะมมเหสีโนนาโมอุตตมะธรรมมะสะ สวาขาตัสเสวะเตนิทะนาโมมหาสังฆัสาปิวิสุทธาสีลาทิทิโนนาโมโอมาตายาราสาราตานาตายาสาสาทุกังนาโมโอมากาติตาัสาตัสาวัตุตยาสาปินาโมการาปภาเวนาวิคาชันตุอุปทวานาโมการานุภาเวนาสุวัตถิโหตุสพัพพทานาโมการ,รัสะเตเชนาวิธีมีโหมีเตชาวา